ขอเชิญเลยนะครับ ท่านที่ต้องการจะจัดงานมังสวิรัติติดต่อกันมา เพราะเราคือรายการมังสวิรัติที่ดีที่สุดเพื่อหยุดการกินเนื้อสัตว์กับรายการ
แน่นอนค่ะสองช่องทางที่จะติดต่อเรานั่นก็คือคุณโทรหาเราหรือว่าเข้าไปกดแฟนเพจพิมพ์รวมพลังมังสวิรัติเท่านั้นล่ะค่ะ
ขอเชิญเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารส่วนจังหวัด ส่วนอำเภอ ส่วนตำบล หรือเป็น organizer ผู้จัดงาน หรือว่าใครก็ตามแต่ที่มีพื้นที่และต้องการจัดงานเกี่ยวกับมังสวิรัตินะครับ เราพร้อมจะยกขบวน ยกทัพไปจัดงานให้กับท่านนะครับ เพราะเราพร้อมใช่ไหมครับ ใช่ เรามีกลุ่มของนักธุรกิจมังสวิรัติทุกขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่ หรือจะเป็นซุปตาของวงการมังสวิรัตินะครับ ร้านค้าชื่อดังต่าง ๆ ที่พร้อมจะยกทัพไปจัดงานให้กับท่าน และแน่นอนว่าลูกค้าจะหลั่งไหลมาในงานของท่านอย่างมากมาย นับหมื่นนับแสนคนใช่ไหมครับ ใช่ครับ เพราะเราคือกลุ่มรวมพลังมังสวิรัติกลุ่มมังสวิรัติที่ดีที่สุดเพื่อหยุดการกินเนื้อสัตว์กับรายการรวมพลังมังสวิรัติเย้